ของจริงคืออะไรเขาบอกว่าโดยปกติ เปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตในระหว่างที่ทำขยายเส้นเลือดเนี่ยมีประมาณ 1-2% เขาบอก 1-2% เนี่ยคือนับตั้งแต่ในห้องผ่าตัดจนถึง 30 วันหลังออกจากห้องผ่าตัดนะนั่นหมายความว่าในช่วง 30 วันนั้นท่านยังมีความเสี่ยงเข้าใจไหมท่านยังมีความเสี่ยงอยู่ บางคนเขาบอกว่าในช่วง 30 วันเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเพิ่มขึ้น แต่อยู่ในช่วงว่าประมาณ 3-5% ดังนั้นอย่างที่คุณหมอผิวหนังบอกว่าเพื่อนหมอไปขยายบอลลูนแล้ว 2 วันตายนั่นแหละก็คืออยู่ในเปอร์เซ็นต์นั้น เขาบอกว่าแต่ถ้าสมมติว่าคุณมาด้วยเรื่องอาการของกล้ามเนื้อหัวใจมันขาดเลือด ภายใน 24 ชั่วโมงแล้วมาทำบอลลูนขยายเส้นเลือดเนี่ย อัตราความเสี่ยงมากขึ้นนะ เขาบอกประมาณสัก 3-4% เรียกง่ายๆคือคุณมาในภาวะที่กล้ามเนื้อหัวใจมันกำลังขาดเลือดอยู่ แล้วมาทำขยายบอลลูนโอกาสตายก็สูงกว่าคนที่มีแค่เส้นเลือดตีบและมีอาการเฉยๆ